โอ้เรามาเจอ ช้างตัวแรกแล้ว อยู่ใกล้ๆพ่อไม่กลัว ไม่เป็นไรดูเขาเป็นมิตรอยู่ ถ่ายรูปกับน้องช้าง <laughs>
สัตว์ป่าน่ากลัวมากเลยอะ นี่พี่ ไม่อยาก
ตอนนี้มีโชว์
แล้วช่วงต่อจากนี้นะครับเราจะได้ตื่นตาตื่นใจสนุกสนานไปกับแฟนตาซีโชว์คัชชาโชว์
ช้าง อาบน้ำ ตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่มองช้างในโซนของ mini zoo อยู่นี่ นี่เป็นทางเดินของกระรอกนี่ มาเลยมาเลย นี่คือนกเลียนะ มีชื่อว่านกเลีย ชอบเล่นกล้องด้วยแล้วก็ต้องระวังมันจิก
แกอยากจิกก็ฉันก็จิกไป
มีความคล้ายกับนกกระจอกเทศใช่ไหม
เฮ้ยบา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 ย
อ๋อไอตัวที่มันอยู่ตรงที่นั่นน่ะ
ไหนมาตกมืออ่ะ
อะไรวะ เลลาดักอ่ะที่มันอยู่ข้างทางเลลาดัก อุ้ยน้องใหญ่มาแล้ว ว้าว
ข้างหลัง
นี่ดูมันกินน้ำ แรคคูน
เอ๊ะทำไมตัวนี้วิ่งไปน้องไม่สบายหรือเปล่าหรือเป็น character เขาเป็นแบบนี้เหรอ
กระวนกระวายป่ะ โอ้
โอ้ยน่ารัก
คิด โอ้นี่คือข้าง ห้าสีหรือเปล่า โอ้ยแย่ โอ้นี่ไงมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ลิง common marmoset
ดูนะ
แม่ชอบตัวนี้มาก
อันนี้คือน้องกวาง
น้องกวางเรนเดียร์ นี่คือกวาง พวกเราก็จะเรียกมันว่า ไอเรนเดียร์ แล้วต่อไป คือแกะ แต่นี่คือแพะ พวกก็จะเรียกมันว่า ไอ simulator
เจ้าแพะ simulator
อ้าวนี่คือควาย และนี่คือผู้ช่วยของเรา
สวัสดีค่ะ
ชื่ออิน
วันนี้เราจะมาดูม้า
นู่น
มันเหมือนคนนี้มากเลยเนี่ย ฉี่
เรียกว่าพูดด้วยไอตัวในตำนาน
แล้ว ใช่ ใช่ แล้วเราผ่านช้างมาแล้ว
หนูเองถ่ายหน้าตัวเองสิลูกแล้วก็เดินพูดแพร่ม
แล้ว ก็มาถึงตลาดตรงนี้
พวกเราก็จะมาซื้อของกินนะหรือกาแฟ
ตลาดมีอะไรบ้าง
เราเธอเห็นช้างไหมเนี่ย ตรงนั้นน่ะ
นี่ไงอ่ะ ไอสัตว์ประหลาดตัวยักษ์
โอ้ ใช่เมื่อกี้เราผ่านกวางมูสแล้ววันนี้เราจะมาดูนกมูส นกลมบนเปล่าเนี่ย
ธรรมชาติของการเล่นช้างนะครับ ช้างเพศเมียนะครับเราจะเรียกคำนำหน้าว่าช้างช้าง ช้างเพศผู้นะครับ
นั้นเราไปดู
อุ้ยท็อปท็อป
ช้างช้างจากเราช้างแต่หลังนี้
ท็อปมานี่ช้างมา
ไอเด็กขี้โมโหออกไปออกไปไม่ชอบแก
ส่วนช้างชายเพศผู้จะมีงา อันนี้ลักษณะของช้างเอเชียหรือช้างไทยบ้านเรานะครับซึ่ง
เดี๋ยวไปดูน้องเล่นน้ำดีกว่าเราไปซื้อกาแฟ
และเพศเมียจะ
มากวางหมู จะผ่านกวางหมู
อ้าวบอกเพื่อนด้วยไปไหนเนี่ย
โอ้โห
อินคนเยอะมาก
พวกเราก็จะไปดูช้างในคาเฟ่
อันนี้ลักษณะของช้างเอเชียหรือช้างไทยบ้านเรานะครับซึ่งแตก
อ๋อที่เขาไปนั่ง ข้างๆนู้น
ใช
ต่าง
่
ช้าง
ไปหาซื้อกาแฟ
มันเป็นร้าน จะรอกินเหรอ
ไปไป
ผู้และเพศเมียจะมีงา นะครับ ขอเรียนทุกท่านให้ทราบอีกครั้งนะครับช้างชายนะครับเราจะเล่นกันเป็นตัวส่วนช้างบ้านเราจะเล่นกันเป็น
เยอะไปป่ะ
Welcome.